ใบขี้เหล็กนะคะจะมีแคลเซียมและก็ฟอสฟอรัสสูง เพื่อที่จะเสริมสร้างกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูแกงขี้เหล็กกันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราไปเตรียมยอดขี้เหล็กกันก่อนเลย ควรเลือกตั้งแต่ยอดอ่อนถึงใบขนาดกลาง และนำไปต้มในน้ำเดือด แล้วก็เทน้ำทิ้งสัก สองถึงสาม น้ำ แล้วค่อยนำมาปรุงอาหาร จะทำให้ช่วยฆ่าฤทธิ์และทำลายสารที่เป็นอันตรายต่อตับได้ และยังช่วยลดความขมและความเฝื่อนลงได้ค่ะ นำโปรตีนถั่วเหลืองมาแช่ในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ วันนี้เลือกรสไก่ เพื่อที่จะนำมาเป็นโปรตีนสำหรับในแกงขี้เหล็กของเรา สามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะ ใส่ตามที่เราต้องการเลยเตรียมต้มใบย่านางค่ะ ซึ่งใบย่านางเนี่ยก็จะช่วยขจัดสารพิษออกจากระบบเลือด ตับและไตทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น ใบย่านางนะคะจะมีวิตามิน เอ และวิตามินซีสูง จึงช่วยบำรุงสายตา มีรสเย็นจึงช่วยดับพิษและก็ลดไข้ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน ถึงแม้ใบย่านางนะคะจะมีประโยชน์มากก็ตาม แต่ผู้ที่ต้องระวังก็คือผู้ที่มีธาตุเย็น หรือมีความดันโลหิตต่ำ เลือดจาง แล้วก็อ่อนเพลีย ไม่ควรที่จะกินติดต่อกันเป็นเวลานาน สำหรับวิตามิน เอ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ที่มีมากอยู่ในใบย่านางเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการคลั่งของคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายจะส่งผลต่อการทำงานหรือความสามารถในการทำงานของไต เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้วัตถุแทนความหวานที่เป็นสารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ มาแทนน้ำตาล อ่ะ ก็จะทำเป็นเครื่องปรุงสำหรับที่จะนำมาใส่ในแกงขี้เหล็กของเราใบขี้เหล็กนะคะ นอกจากจะมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงแล้ว ยังมีสรรพคุณเด่นอย่างเช่น แก้อาการท้องผูก บำรุงโลหิต บำรุงน้ำดี ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยออกฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ขี้เหล็กยังมีสารบาลาคอนที่มีฤทธิ์ในการกล่อมประสาทและมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆ ทำให้ นอนหลับสบาย แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เพราะว่าสารเนี้ย ลดลงในกระบวนการปรุงอาหารแล้ว เพราะว่าเราจะต้องต้มน้ำทิ้งก่อน จึงทำให้ความเป็นพิษและฤทธิ์ของยาหลับอ่อนๆของเราเนี่ยลดน้อยลงไปด้วย